สูดโอโซนให้เต็มปอดแล้วออกไปโอบกอดธรรมชาติกันครับ กับที่นี่นะฮะ จังหวัดน่าน บ่อเกลือ ต้นมางกลางนาแคมปิ้งครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ จาก EP ที่แล้วนะฮะที่เราอยู่กันที่จังหวัดพะเยานะครับ ขณะนี้นะฮะเรามุ่งหน้าเข้าสู่ บ่อเกลือนะครับ จังหวัดน่านนะฮะ เส้นทางนะฮะที่ไปจังหวัดน่านนะครับ เส้นทางสวยงามมากเลยครับ ผ่านหุบเขาต่างๆครับ เราวิ่งรถฝ่าสายหมอกกันเลยทีเดียวนะครับผม ครับผม และสำหรับจุดนี้นะฮะ ต้องถือว่าพลาดไม่ได้นะครับ ที่สายเที่ยวทั้งหลายนะฮะจะต้องมาเช็คอินถ่ายรูปในจุดนี้นะฮะ เรายังเดินทางต่อเรื่อยๆนะฮะ จุดแคมป์ของเราเหลืออีกไม่ไกลแล้วนะฮะ จะได้พบกับจุดกางเต็นท์ของเรานะฮะ
ครับผมสวัสดีครับ พบกับ The Camping Style นะครับ ผมบุญเกื้อนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะฮะเราอยู่กันที่บ่อเกลือนะฮะจังหวัดน่านนะครับ ผมมีที่พักกางเต็นท์ที่ใหม่นะฮะอยากจะนำเสนอเพื่อนๆนะฮะ ครับผมที่นี่นะฮะต้นมางกลางนาครับ เดี๋ยวไปดูเส้นทางเข้าไปนะฮะแล้วก็บรรยากาศรอบๆนะครับผม
ครับผมและสำหรับจุดนี้นะฮะเป็นจุดทางเข้าไปยังต้นมางกลางนาแคมปิ้งนะฮะ โดยช่วงแรกนะฮะก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ เพื่อนๆมาตามทางเรื่อยๆนะฮะข้ามสะพานตรงนี้ไปนะฮะ ก็จะเป็นทางดินนะฮะลูกรัง แต่ว่ารถทุกชนิดนะฮะสามารถเข้าได้นะครับผม ทางดินไม่ลื่นครับดินแน่นๆครับผม ครับและบรรยากาศข้างทางนะครับที่เห็นอยู่นี้ฮะก็จะเป็นรีสอร์ทนะฮะแต่ละที่เรียงรายกันนะครับผม ครับและข้างหน้านะฮะที่เพื่อนๆเห็นนะฮะด้านขวามือที่คือเป็นกระต๊อบนะฮะเขาจะเขียนว่าต้นมางกลางนานะครับผม สถานที่นี้แหละฮะที่เป็นจุดปักหมุดของเราในวันนี้นะครับผม จุดนี้นะฮะเป็นลานกางเต็นท์นะครับ เพื่อนๆสามารถกางเต็นท์ตรงจุดนี้ได้เหมือนกันนะครับผม หรือเพื่อนๆท่านใดนะฮะสนใจกางเต็นท์ริมลำธารก็ทำได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโฮมสเตย์ที่พักหน่อยนะฮะ ครับผมและสำหรับโฮมสเตย์นะฮะที่พักแห่งนี้นะฮะราคาปกติอยู่ที่ 800 บาทนะครับผมแต่ เพื่อนๆนะฮะถ้าสนใจสอบถามเข้าไปที่เพจต้นมางกลางนานะครับเขาจะมีโปรโมชั่นให้อยู่เรื่อยๆนะครับราคาจะถูกลงอีกนะครับลองสอบถามได้ครับ ภายในนะฮะโฮมสเตย์สำหรับ2ท่านนะฮะ ก็จะมีหมอนผ้าห่มผ้าขนหนูนะฮะ แล้วก็จะมีมุ้งนะฮะกันยุงแมลง ครับและเมื่อเราสำรวจพื้นที่เสร็จแล้วนะฮะก็ปักหมุดกางเต็นท์กันตรงนี้เลยฮะริมน้ำบรรยากาศริมน้ำเลยฮะ สำหรับค่าบริการในการกางเต็นท์ที่นี่นะฮะเพียงท่านละ100 บาทเท่านั้นครับผม ลำธารนะฮะน้ำเย็นและใสมากนะครับ เพื่อนๆสามารถลงไปแช่น้ำผ่อนคลายความเมื่อยล้าหลังจากการเดินทางได้นะฮะ บรรยากาศยามเช้านะฮะ หลังจากค่ำคืนที่ผ่านมานะฮะ ฝนตกกระหน่ำ ทำให้ต้องย้ายเต็นท์สองหลังไปอยู่ในที่ร่ม เหลือเต็นท์ผมเต็นท์เดียวนะฮะ สำหรับบรรยากาศยามเช้าของที่นี่นะฮะถือว่าสดชื่นมากๆเลยครับ สบายตาที่สุด ครับและทั้งหมดนี้นะฮะก็คือบรรยากาศโดยรวมของที่นี่นะครับต้นมางกลางนาแคมปิ้งครับผม ครับและจังหวัดน่านนะฮะยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมายนะครับผม ขอให้เพื่อนๆเดินทางท่องเที่ยวแบบมีความสุขครับ ขอบคุณครับผม